สวัสดีค่ะเชฟทิพย์ค่ะจากเพจโรงเรียนสอนทำอาหาร Thip Kitchen วันนี้ทิพย์จะพามาทำเมนูโปรดของทิพย์เลยค่ะนั่นก็คือข้าวผัดเนื้อ striploin ใบโหระพา ทิพย์ใช้เนื้อ Australian Black Angus แท้จากคริตช็อปร้านของคริตค่ะเวลาเราสั่งมาเขาจะแพ็คมาเป็นสุญญากาศอย่างดีเพื่อควบคุมคุณภาพและมั่นใจในความสะอาดได้เลยค่ะ ก่อนเรานำมาใช้ให้นำเนื้อมาพักจนน้ำแข็งละลายก่อนนะคะจากนั้นแกะออกจากซองและสับให้แห้ง เนื้อส่วนนี้เป็นส่วนสันนอกค่ะเขาจะมีมันตรงขอบด้านบนเดี๋ยวเราจะตัดส่วนนี้ออกมาแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะมาเจียวเอาน้ำมันเนื้อค่ะส่วนชิ้นเนื้อที่เหลือเราจะหั่นเป็นเต๋าเล็กขนาดพอดีคำได้เลย เนื้อที่เราหั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำมาหมักกับน้ำปลาเล็กน้อยให้เขามีกลิ่นหอมๆนะคะ เราก็ คลุกให้เข้ากัน เราตั้งกระทะแล้วก็ใส่มันเนื้อลงเจียวเลยนะคะเจียวไฟกลางค่ะค่อยๆเจียวไป พอได้ที่แล้วเราตักมันเนื้อออกนะคะจากนั้นเราใส่เนื้อที่หั่นเต๋าลงไปเปิดไฟแรงเลย อ่ะ ลงผัดแค่พอสีสวยนะคะ เดี๋ยวสุกเกินไปเขาจะไม่อร่อย อ่ะ เราก็ตักออกพักไว้ โอเคจากนั้นเราใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ ผัดพอหอมนะคะ พอหอมแล้วเราจะใส่ข้าวสวยลงไปนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรส ซีอิ๊วขาว ประมาณสองช้อนอ่า ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนค่ะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยไปปลายช้อนพอ อ่าผัดให้เข้ากัน โอเคแล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ พริกไทย ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ พอข้าวเราเริ่มร่วนแล้วนะคะใส่ใบโหระพาลงไป ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอม นะคะแล้วก็ตามด้วยเนื้อที่เรารวนไว้ลงไปเลย อ่า อ่า แล้วก็ผัดให้เข้ากัน พอเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟกัน เราจะทานกับ หอมแดงซอย พริกขี้หนูซอยค่ะ แล้วก็มะนาวหนึ่งซี่ เวลาทิพทานนะคะทิพจะบีบมะนาวลงไปแบบนี้ แล้วก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน แบบนี้ค่ะ นี่ เนื้อมันนุ่มมากค่ะ พอได้เนื้อดีเนี่ยมันทุกอย่างมันเข้ากันมันลงตัวมากค่ะ กลิ่นหอมของมันเนื้อเนี่ยมัน มันคลุ้งอยู่ในปากค่ะ เนื้อดีมีชัยไปกว่าครึ่งจริงๆอร่อยมาก นี่แหละค่ะเมนูโปรดของทิพย์ทำง่ายๆใช้เวลาไม่นานแค่มีเนื้อ Australian Black Angus จาก Krit Shop ร้านของคริตก็สามารถทำเมนูอร่อยๆได้แล้วค่ะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นส่งฟรีทั่วประเทศเข้าไปดูในเพจ Krit Shop ร้านของคริตได้เลยวันนี้ทิพย์ขอตัวก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ